สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็ตึงเครียดมานานมากนะคะ ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันก็ย้อนไปตั้งแต่ตอนแบ่งประเทศอินเดียปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลยเนาะแล้วก็เกิดปากีสถานขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ แล้วเรื่องหลักๆ ที่คนมักจะนึกถึงกันก็คือแคชเมียร์
ใช่ค่ะ แคชเมียร์นี่เป็นประเด็นร้อนตลอดเลย แต่จริง ๆ ความขัดแย้งมันก็มีเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีมิติอื่น ๆ ด้วย แต่การทำความเข้าใจสงครามใหญ่ ๆ ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเอ่อผมว่ามันช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะ ว่ารากของปัญหามันอยู่ตรงไหนบ้าง
ดีเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มาดูสงครามครั้งสำคัญสำคัญสัก สี่ ครั้ง ตามข้อมูลที่เรามีว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ผลกระทบคืออะไร แล้วมันส่งผลมาถึงปัจจุบันยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ครั้งแรกสุดนี่เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ หลังแบ่งประเทศแค่แป๊บเดียวเอง ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด-สี่สิบแปด
ครับ สงครามแคชเมียร์ครั้งแรกเลย
ค่ะ เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นมหาราชาผู้ปกครองแคชเมียร์ตัดสินใจว่าจะเอาแคชเมียร์ไปรวมกับอินเดีย
ครับ ซึ่งแคชเมียร์เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลย พอมหาราชาตัดสินใจแบบนั้น ปากีสถานก็เอ่อไม่ยอมรับอ้างสิทธิ์เหมือนกัน ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมา
แล้วผลเป็นยังไงคะครั้งนั้น
ก็รบกันพักใหญ่ครับ จนสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยต้องเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้หยุดยิง แต่จุดสำคัญของการหยุดยิงครั้งนั้น คือมันทำให้แคชเมียร์ถูกแบ่งเป็นสองส่วนไปเลย
อ๋อ แบ่งยังไงคะ
ก็มีส่วนที่อินเดียควบคุม กับส่วนที่ปากีสถานควบคุม แล้วก็มีเส้นแบ่งขึ้นมาที่เรียกว่า Line of Control หรือ L O C นะครับ
เส้น ลอ โอ ซี ที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆ นี่เอง
ใช่ครับ เส้นนี้นี่แหละที่เป็นเอ่อชนวนความขัดแย้งมาเรื่อยๆ เลย มันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องใครเป็นเจ้าของแคชเมียร์จริง ๆ จังๆ แค่แบ่งเขตควบคุมกันไว้ชั่วคราว
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แต่ต้นตอจริง ๆ ยังอยู่
ถูกต้องครับ แล้วความขัดแย้งเรื่องแคชเมียร์ที่ยังคุกรุ่นอยู่เนี่ย มันก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งไม่ถึง ยี่สิบ ปีต่อมา
ครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า
ครับ ครั้งนี้ตามข้อมูลคือ ปากีสถาน เหมือนกับว่าพยายามส่งคนแทรกซึมเข้าไปในแคชเมียร์ฝั่งอินเดีย
อ๋อ เข้าไปทำไมคะ
หวังจะไปปลุกระดมคนในนั้นให้ลุกขึ้นมาต่อต้านอินเดีย แต่เอ่อดูเหมือนแผนจะไม่สำเร็จเท่าไหร่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ก็เลยกลายเป็นการสู้รบกันใหญ่โตตามแนวชายแดนไปเลยครับ ไม่ใช่แค่ในแคชเมียร์แล้ว
อ้าวแล้วผลของสงครามปี หกห้า นี่เป็นยังไงคะ ต่างจากครั้งแรกไหม
รบกันอยู่ประมาณ ห้า สัปดาห์ครับ แล้วก็จบลงด้วยการหยุดยิงอีกเหมือนเดิม มีการเจรจาจนได้เป็นปฏิญญาทาชเคนต์ออกมา
เนื้อหาว่ายังไงคะปฏิญญานี้
หลักๆก็คือ